Zombie Apocalypse.
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพระเนาะนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะใครที่เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์แชร์เนาะ วันนี้วันพระเนาะ ตรงกับวันพฤหัสเนาะนะครับ ขอให้เป็นวันโชคดีของทุกคนเนาะ วันนี้ก็ตื่นเช้านะครับ มาทำบุญเนาะนะครับ ก็มาปล่อยปลานะครับ ตื่นเช้ามาก็นะครับใส่บาตรแล้วนะครับ ใส่บาตรนะครับ พอดีมาตลาดนะครับ ก็ทักทายทุกๆคนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ติดตามอาจารย์ต้นขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ ติดตามอาจารย์ต้นงวดที่แล้วก็ได้โชคใหญ่ทุกๆคนเนาะ ฝันแม่นไหม แล้วก็ฝันดีอีกแล้วครับนะครับงวดนี้ฝันดีอีกแล้วเนาะ แต่ยังไม่นะครับ งวดนี้ฝันเห็นทะเบียนรถนะครับ ฝันเห็นทะเบียนรถนะครับ คือรถที่ขี่มานี่แหละนะครับ ฝันดีนะครับ แล้วก็งวดก่อนก็ฝันอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ ฝันว่าได้945นะครับ945แล้วก็นะครับทุกคนก็ได้โชคเนาะ เม็ดเดียว45 54เนาะ ก็วันนี้ก็นะครับมาทำบุญนะครับ วันพระก็อยากให้ทุกคนนะครับ สวดมนต์บ้างนะครับทำบุญบ้างนะครับ ก็นะครับอย่างผมเนี่ยผมสวดมนต์ ทุกวันนะครับ สวดมนต์จะสวดได้เยอะมากน้อยเท่าไหร่ผมก็ขอผมได้สวดได้ทำบุญให้กับ พ่อแม่นะครับ ให้ทำบุญให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราบรรพบุรุษของเราเนาะ เมื่อเช้าก็ใส่บาตรนึกถึงพ่อและแม่นะครับ ก็วันนี้ก็ซื้อปลากับเต่ามาปล่อยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมในบุญเนาะ ใครที่เข้ามาดูในส่วนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่านะครับงวดต่อไปก็คงเฮงนะครับงวดต่อไปก็คงจะเม็ดเดียวเหมือนเดิม <laughs> ถูกไหมนะครับงวดที่แล้วแม่นไหมครับงวดที่แล้วนะครับใครได้ดูไลฟ์สดบ้างนะครับ ผมดีใจเนาะและผมบอกเสมอว่าทุกคนมีโชคผมไม่เคยเรียกร้องอะไร ขอแค่ว่าติดตามนะครับเป็น FC อาจารย์ต้นอาจารย์แม่นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานบุญร่วมกันเนาะนะครับแป๊บนึงเนาะ นะครับ นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุข้าพเจ้านายอรุณธรกิจพานุธนดล เกิดวันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2525 ขอให้บุญกุศลนี้ที่ข้าพเจ้า ตั้งใจมาทำ มาไต่ชีวิตของท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายปลาทั้ง9ตัวทั้ง18ตัวแล้วก็นะครับเต่านะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนี้นำพาให้กัลยาณมิตรทุกๆท่าน ที่ได้อนุโมทนาบุญนะครับ ร่วมปัจจัยในการสร้างประตูโขงวัดสามัคคีธรรมกับอาจารย์ต้น ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีโชคมีชัยกับอาจารย์ต้นตลอดไปนะครับ ตลอดทุกงวดนะครับ ขอให้เฮงนะครับ ขอให้อาจารย์ต้นนะครับ ตัวผมเองนะครับ หากบุญกุศลนำพาที่ได้ร่วมบุญสร้างบุญร่วมกันนี้นะครับ ถือว่าเรามีนะครับสายบุญร่วมกันอันนี้ส่งผลบุญร่วมกันเนาะก็ขอให้บุญทั้งหลายนี้นะครับ ให้ทุกๆท่าน หากมีกรรม หรือว่ามีความทุกข์ใด ๆ ก็ขอให้หมดสิ้นไปนะครับ ขอให้นะครับพบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สำเร็จดังปรารถนา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้นะครับสำเร็จดังปรารถนาก็ขอให้มีโชคมีชัยกับอาจารย์ต้นตลอดไปนะครับสาธุสาธุเนาะ นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาปล่อยปลา อันนี้ผมก็ทำบ่อยๆนะครับผมทำทุกวันเกิดตัวเองนะครับเวลาผมทำบุญผมก็ทำวันเกิดตัวเองแล้วก็วันพระนะครับก็ทำได้ตามที่เรานะครับอยากจะทำนะครับทำเล็กทำน้อยก็ถือว่าได้ทำบุญเนาะนะครับไปนะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ โอเค ครับ สาธุสาธุจ้าใครมาดูนะครับเมื่อคืนฝันแม่นนะ <laughs> ไม่ใช่เมื่อคืนฝันดีอีกแล้ว นะครับ เมื่อคืนฝันดีอีกแล้วนะครับใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์แชร์เนาะนะครับไปนะครับ แล้วว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะมาตัวไหนนะครับแล้วก็นะครับผมให้ดูเลย นะครับแล้วในกลุ่มละครับนะครับในกลุ่มนะครับจำได้ไหม นะครับจำได้ไหมครับนะครับจำได้ไหมงวดนี้ผมฝันดีอีกแล้วเนาะนะครับก็นะครับ ส่วนโอ๊ตนะครับเห็นไหม ผมจับให้นะครับในกลุ่มนะใครที่นะครับใครที่ติดตามจริงๆจะรู้เลยว่านะครับผมให้จริงนะครับแล้วก็จำได้อยู่เนาะ จำได้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจำได้นะครับ จำได้นะครับ เห็นไหม นะครับสาธุสาธุจ้านะครับใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ อ่ะ แล้วงวดนี้ล่ะเมื่อคืนนะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องเดินทางอีกแล้วนะครับเดินทางนะครับเดินทางอีกแล้วก็ไม่ค่อยได้หยุดเลยนะครับแล้วก็ผมฝันรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับงวดนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับวันนี้นะครับลาวเดี๋ยวผมจะให้ในกลุ่มเนาะ นะครับลาวผมให้ในกลุ่มนะครับ อะไรนะ ใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์ อะไรนะ ใครเพิ่งติดตามครั้งแรก คือผมจะเป็นคนง่ายๆครับเป็นคนง่ายๆนะครับเวลาผมอยากจะคุยกับทุกๆคน ผมมีแต่ว่าถ้า เราฝันดีนะแต่ว่าเราก็อยากให้นะครับพี่น้องที่ติดตามไลฟ์สดเราเนี่ย นะครับได้มีโชคกับเราบ้างนะครับบางคนไปติดตามอาจารย์อื่นถามว่า 4-5 งวดนี้ดังไหมไม่ดังครับ ไม่ดัง 4-5 งวดนี้ไม่ดังแล้วก็ไม่อั้นด้วยนะครับ 4-5 ไม่อั้นด้วย นะครับได้เต็มๆเลยเอาพูดง่ายจริงไหม 45 ผมให้จริงๆไม่ใช่ว่า ก็ผมก็บอกแล้วว่าเม็ดเดียว 45 นะครับ 45 40 อ่ะ งวดนี้นะผมบอกเลยตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะใครซื้อลอตเตอรี่ได้ นะครับ ใครซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ76นะครับ76นะครับ คือผมไม่รู้นะครับงวดนี้ครับนะครับตีได้2อย่างนะ176กับ776ครับ176กับ776นะครับ176 CF99 ครับบูชากี้นาคราชนะหรือว่านะครับ บูชาวัตถุมงคลของอาจารย์ต้นนะครับได้เข้ากลุ่มเลยนะครับ คืองวดนะครับถ้าดูสถิตินะครับงวดนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครได้ดูไลฟ์สดนี้ขอให้โชคดีเนาะวันนี้เป็นวันพระด้วย นะครับ76นะครับ76ครับ นะครับ โอเคไหม นะครับ ผมให้ดูเลยครับนี่ครับ ผมบอกแล้วนะครับ งวดนี้เม็ดเดียว7667ผมให้แค่นี้ <laughs> ผมไม่รู้นะครับมันจะออกไหมแต่เอาความฝันตัวเองแล้วกันนะครับ176นะครับโอเคจ้าใครจะเข้ากลุ่มเนาะกดคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ครับ999นะครับบูชานะครับนี่ครับผมให้ดูนะครับ บูชาอะไรนะใครที่เข้ากลุ่มเนาะกลุ่มอาจารย์ต้นอาจารย์แม่นะครับนี่สถิตินะงวดก่อน16พฤษภาแตก3ตัวนะครับแตก3ตัว79นะครับ79แล้วก็นะครับ นี่ครับแตก3ตัวนะครับ แล้วก็นะครับมานะครับมานะครับมา41นะครับงวดที่แล้วแตกบนแตกล่าง41งวดที่แล้วก็เข้าใช่ไหมนะครับแตกนะครับ41ก็เข้า3ตัวก็เข้าแล้วงวดนี้ล่ะนะครับงวดนี้นะครับ ผมก็ให้ครับนะครับ4554นะครับก็ตัวเดียวกันอันนี้คือเลขอาจารย์แม่ฝันนะครับ เห็นไหมครับใครบูชานะครับกี้มณีนะครับกี้นาคราชเนาะนะครับ999เข้ากลุ่มตลอดชีพเลยนะครับ งวดต่อไปครับ776นะครับ776แล้วก็76นะครับตัวนี้นะครับใครแคปทันก็ทันนะ ผมไม่เคยหวงครับ ผมไม่เคยหวงแต่ว่าถ้านะครับใครอยู่ในกลุ่มนะครับ <laughs> เลขดังก็อย่านะครับกดแชร์เลยไหมครับแต่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วกัน นะครับ76อะไรนะ คือผมไม่ได้ให้เยอะผมเวลาผมให้นะครับแล้วแต่บุญครับ แล้วแต่บุญนะครับแล้วแต่ดวงเนาะ นะครับแล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงเนาะ นะครับแล้วแต่บุญนะครับ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มเนาะนะครับรอการบ้านอาจารย์ต้นนะครับเข้ากลุ่ม VP ได้เลยนะครับกดคลิกลิงก์ข้างล่างนี้เนาะ นะครับ ไม่ใช่ว่านะครับ ไม่ใช่ว่านะครับ เลขออกแล้วค่อยมาไลฟ์สดนะครับไม่มีครับ กดไลค์แชร์จ้า นะครับ เจจ้านะครับ ผมให้ดูแค่นี้แหละนะครับพอแล้วนะครับโอเคเนาะ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ